โอเคครับ ต่อด้วยคลิปขนมเบื้องลาวครับ ที่ร้านหลวงพระบางเนาะ ร้านแหนม เอ้ยพูดดิ
ร้านแหนมเลือง ที่หลวงพระบาง
นี่ครับ หน้าร้านอยู่ตรงนี้เลย นี่เลยหน้าร้านตรงนี้เลยอ่ะดูหน้าร้าน นี่มีเบอร์โทรด้วยเป็นภาษาไทยขนมเบื้องลาวนะครับ 5547000955 5449333อ่ะ 54493331อ่ะโอเค ดูวิธีการทำขนมเบื้องเนาะ
อ่า
เอาไข่ใส่เนาะมีน้ำมีหยัง
ไข่ใส่ซองฟอง อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้า
แป้งครับ
ข้าวเจ้าไปแช่แล้วจะไปบด
ไปเหมือนโม่แป้งไหม
แม่แหละเหมือนโมแป้ง
แล้วทำไมน้ำมันสีเหลืองมันไม่สีขาวเนาะ
เอาขมิ้นใส่
อ๋อใส่ขมิ้นด้วยอ๋อปกติผมว่าแล้วมันสีขาวคือเป็นสีเหลือง
จะใส่ขมิ้น
ใส่ขมิ้นเนาะ
มันนี่กัน จะเอาลง
แล้วก็ลงอ๋อนี่อันจักชิ้นจักบาทจักกีบ
80 บาท
80,000
80 บาท
อ๋อ80 บาทต่อหนึ่งชิ้น
เท่า
อ๋อ80 บาทต่อหนึ่งชิ้นโอเค
เท่ากับ 20,000 กีบ
20,000 กีบ 20,000 กีบแล้วใส่อีหยัง
มันจะมีแหนมมีหมูยอ
ขอเบิ้งด้วยเด้อ
อ้าวนี่แหนม
แหนมหมูยอ
ถั่วงอก ถั่ว
แล้วก็ใส่ถั่วงอก
ใส่ถั่วงอก ผักบุ้งผักน้ำ
ผักบุ้งผักน้ำ โอเค
โอเค
เบิ้ง ร้านนี้บอกก่อนนะออกรายการช่อง3ช่อง7ช่อง5ช่อง11ออกมาหมดแล้วเด้อ
แม่แหละเอาหมดแล้ว
ดังอยู่แล้วก็อย่างติดริมแม่น้ำของ
จะลงแม่น้ำคลอง
ถนนอีหยังเนี่ย ปลาถูกอะ
ไม่รู้
ออกไม่ดูเนาะแต่ว่าร้านติดริมแม่น้ำของ
เออแต่ว่าถนนแคมคลองใช่ไหมกัน
ถนนแคมของ โอเค ทิ้งไปจักนาที
ประมาณ2 นาที
2 นาทีนะเต้าฟืนด้วย
แล้วฟืน
เตาฟืนครับอะไรที่ทำมาจากเตาฟืนค่อนข้างจะอร่อยผมบอกได้เลยว่าแน่นอนเนาะ นี่ครับที่ติดตามมาแน่ทัวร์กินเที่ยวออนไลน์ครับก็ดูเป็นคลิปวิดีโอเนาะ
น้องเอาไปไหนก็ได้
ไม่เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยวค่อยเอาไปกินทีเดียวเลยเดี๋ยวรอเอื้อยทำเสร็จแล้วค่อยจะเบิ้งเลยค่อยอยากเบิ้งวิธีการทำเนาะ
อ๋อหรอก เจ้าว่าเป็นยัง
ปกติคนไทยจะเห็นเวลาตอนกินเนาะแต่คอยอยากเห็นวิธีการทำอย่างเงี้ยแบบธรรมศาสตร์ของเรา
เจ้า เพราะว่าออกรายการแล้วก็มาสาธิตตดเวลาทำนี่เลยออกรายการ
ก็กินเลย
จ้า
คอยอยากของแท้ เห็นตั้งแต่ทำเลยอย่างเงี้ย
แมน
ไม่อ๋อเนาะ
แล้วก็เฮ็ดเป็นฐานเฮ็ดอย่างนี้เลยเพราะนั้นเราก็ไปทำ
คือเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าหนึ่งคุณต้องสัมผัสธรรมชาติให้ถึงนะ
แมน
สัมผัสธรรมชาติสัมผัสวิถีชีวิตสัมผัสความเป็นอยู่แบบนี้นะว่าเขากินอยู่กันอย่างนี้จริงๆแล้วก็ อาหารเขาแบบค่อนข้างจะเป็นแบบว่า original ของเขาไม่ใช่ว่า คือมาอย่างนี้แล้วไปทำให้มันดูดีครับผมคิดว่ามันไม่ใช่แบบธรรมชาตินะแบบผมสไตล์เลยมาอย่างนี้กินอย่างนั้นโดโดะเลยแบบเอาจากกระทะมากินเลยนะไม่ต้องแต่งอะไรเลยพอทำปั๊บผมกินปุ๊บอย่างนี้เลยประจำเลยนะก็นี่ครับสไตล์ผมอันแน่ทัวร์ครับ มันประมาณว่าเที่ยวแบบงงๆเที่ยวแบบซอกแซกมั่วไปเรื่อยอะแบบเข้าถึงที่อะประมาณเนี้ย นี่ใส่น้ำมันด้วยเนาะ
ใส่น้ำมันลงไป
น้ำมันลงไปเนาะ
เพื่อให้มันแห้งแต่มันจะน้อยกับปะไว้ตึมนิดนึงครับมันแห้งมันกรอบแล้วก็จะเอาออก
อ๋อต้องให้รอให้กรอบ
จ้า
รอก็คืออากี้อบทิ้งไว้2 ทีแล้วก็น้ำมันใส่เข้าไปรอให้มันแห้งกรอบ
จ้า ให้มันแห้งกรอบแล้วก็ยังไงก็เอาออก
อืม โอเค นี่ครับรอ อย่างนี้รอจักกี่นาทีกว่ามันจะกรอบ รอ
ประมาณนาทีหนึ่ง
นาทีนึงเนาะโอเครอได้ครับไม่เป็นไร
รอได้
เบิ้งอะทายให้คนอื่นเบิ้งให้ดูเลย นี่ครับเป็นน้ำข้าวเจ้าโม่ใส่ขมิ้นนะก็เหมือนโม่แป้งทั่วไปเนาะ
มันจะบดแป้ง
อืมเนาะ
ใส่ขมิ้น
เครื่องปรุงอื่นใส่ไหมพวกน้ำเกลือใส่ปะ
เกลือใส่หน่อยหนึ่ง
เกลือใส่หน่อยนึงมีอีกอย่างอีกปะ
ไม่มี
ไม่มีคือเกลือใส่น้อยหนึ่งนะครับน้ำโม่แป้ง นี่ครับโอ้โหนี่นี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวขอ เช็ดรูปหน่อยเด้อ
จ้า
โอ้น่ากินน่ากินหลาย
จ้า
ขอให้รูปหน่อยขอให้รูปหน่อย นี่ครับน่ากินมากๆโอเค ได้สักใส่จานแล้วเนาะ
จ้า
เลยกำลังจะตักใส่จาน
แล้วก็ดู
เนี่ย น่ากินหลายเนาะ ก็ตักควับเข้าชาม เสร็จแล้ว
จ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ซื้อ ค่อยเบิ้งหน่อยซื้อค่อยเบิ้งหน่อย
นะ
โอ้น่ากินหลายเนาะ อีกรูปอีกรูปเอ้ยเอ้ยเอ้ยหันมาหน่อยเอ้ย เอ้ยไม่ยอมหันเนาะอ๋อเอ้ยทำ
เดี๋ยว <laughs> จะไม่หม้อ
โอเคเอ้ย
อ่า
ขอคอยหน่อยเด้อ มีซอนบ่เดี๋ยวคอยไปนั่ง
เดี๋ยวค่อยจะไปเซิร์ฟตรงนั้นตรงนั้นไปเลย
บอกไม่ใช่เดี๋ยวเอากุ้งมาให้คอยเด้อ
เจ้า
ครับผมจะซิมนี่คือมัน
เอาไปซิมอยู่ตรงนั้นเลย
เอาซ่อนมีซอสบ่
เดี๋ยวเอาไปตรงนั้นแล้วยังค่อยไปซิมอยู่ตรงนั้น
อ๋อมีซอสด้วยเนาะ
มันจะมีซ้อนมีบวงตรงนั้น
ผมซิมก่อนเนาะเอาผมซิมนี่แหละ
ต้องมีน้ำจิ้มก่อน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอน้ำจิ้มตามมาเนาะ
จ้า
ใส่มาเลยก็ได้ต้องทำน้ำจิ้มดูต้องทำน้ำจิ้มด้วยใส่น้ำอีหยังเนาะ
อันนี้มันจะมีน้ำตาล
เนี่ยน้ำอีหยังน้ำปลาหรือน้ำอีหยัง
น้ำตาลซีอิ๊ว
อ๋อนี่คือน้ำตาลซีอิ๊ว
จ้า แล้วบีบมะนาวใส่
อ๋อ ดูไว้นะครับ
แล้วจะใส่ถั่ว
ถั่วจุดใสอะ เอา ถั่ว นี่ครับเครื่องปรุงอยู่นี่เลย
จ้า
ถั่วเนาะ
จะใส่ถั่วลงไป ใส่พริกไหม
เอาสูตรเอื้อยอ่ะ มีพริกด้วยเนาะพริกอีหยังอ่ะ
พริกสดอันเนี้ย
โอเคนี่ครับสูตร
ใส่นิดหน่อย จ้า
เดี๋ยวผมจะไปกินขนมเบื้อง
แล้วก็เติมซีอิ๊วลงไปนิดหน่อย
แม่น้ำโขงแล้วก็ กุ้ง
เสร็จ แล้ว
เสร็จแล้วเนาะโอ้สวยงามหลายขอบใจหลายใส่เลยใส่เลย
อันอย่างนี้
เดี๋ยวค่อยไปนั่งเฮ็ดนั่งกิน
เอาไปซิ เอาไปซิม
ขอบใจเอาไปซิมตรงนี้เนาะโอเคครับผมจะซิมอันนี้ก่อนเดี๋ยวเฮ้ยใส่จานให้ค่อยหน่อยเด้อ โอเคครับบรรยากาศนี้ครับ โอ้โหชิลมากเลยมากับอาแน่ทัวร์อุ้ย โอ้โหผมรู้สึกผม <coughs> สูงนะ นี่ครับโอ้โหวิวนี้ สุดยอดครับแล้วดูวิวนู่น บอกเป็นยังแล้วเนาะ อ่ะผมซิมก่อนเด้อ มันจะค่อนข้างใช้มือซ้ายไม่ถนัดอ่ะชิมบรรยากาศดูบรรยากาศ ผมซิมหน้าร้านก่อนเนาะ เอื้อยมาละ
มาแล้ว
ขอบใจเอื้อยเดี๋ยวผมซิมก่อนเนอะ
อ่า
ซิม
เอาน้ำจิ้มราดลงหั่น
โอเคแล้วก็
นั่นแล้วก็ซิม ลองดู
ขนมเบื้องลาวเบื้องลาว ซิม อืม อื้อหือ อร่อยมาก กลิ่นเหมือนหอยทอดเดะเลย แต่ของเขามีหมูยอ อร่อยอ่ะหอมหอม อร่อยมากเลยแป้งอร่อยแป้งนี่โอ้โหแป้งอร่อยมากเลย
แป้งนี่เอาเข้าเห็ด เอาเข้าทำข้าวเจ้า
โอ้โหอร่อยจริงๆครับ
ไปเซน้ำเราจะมาบด
แป้งเนี่ยอร่อยจริงๆเลยผมไม่ปกติไม่กินข้าวเช้าแล้วผมกินของเอื้อยเนี่ย ผมว่าของขนมเบื้องเอื้อยอร่อยมากๆเลย